ใจร้อนเตงก็จะให้น้องเขากอดหรือจะกอดน้องเขา ให้น้องกอด จะอยู่ท่าไหนก็ดีคิดหรือยัง ท่าไหนก็ดีเอามา อุ้ยมุงมิงอ่ะมุงมิงอ่ะ มีการชี้โบชี้เบ ตัวเองบอกทางกันอยู่ขอบพระคุณค่ะ น้องพีคถอยหลังให้พี่1 ก้าวพอไหมคะ ถอยอีก1 ก้าวพอไหมคะโอเค ท่านต่อไปเชิญค่ะหนูเห็นพี่เดี๋ยวหนูเห็นพี่กี้ศิลปินทุกคนอยู่ด้านล่างนานแล้วคนนี้นี่ตัวจริงเลยใช่ป่ะอ่ะมา1 2 3ไป ขอบพระคุณค่ะกล้องไหนบอกศิลปินด้วยนะคะ ขอมองกล้องกลางตากล้องเสื้อแดง เอาแต่มือไหนก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณครับ ท่านต่อไปเชิญค่ะ ภาพแรกขอมองตากล้องเสื้อแดงก่อน เชิญค่ะ เดี๋ยวโอ้ยแฟนคลับดูเนิร์ดมากชอบมาก ค่ะช่วยมองกล้องแดงนิดนึงค่ะมองกล้องตากล้องเสื้อแดงค่ะ โอเคที่เหลือมองกล้องตัวเองค่ะ โอ้โหเขาศิลปิน นี่เซเลบมากๆมีกล้องหลายตัวมากเลยนะคะบอกเลยเซเลบค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านต่อไปพีคแฟนคลับหนูแบบว่าแมนๆเยอะเนาะ สวัสดีค่ะ รบกวนมองหน้าศิลปินเอานี้เอาช็อตนี้เลยนะจับมือ สองมือสิสองมือมีโอ้โหอันนี้จะจับแบบสัมพันธ์ทำไมตรี AEC เหรอตัวเอง มองหน้ากันนิดนึง ต้องค่ะ มองกล้องกลางให้พี่ยัง เสื้อแดงพี่เสื้อแดง โอ้โหท่าจิกถ่ายรูปที่สุดแล้ว เป็นแฟนคลับที่ที่สุดแล้วของหนูเชิญค่ะ จะว่าไป เหล่าแฟนคลับก็ค่อนข้างชัดเจน ล็อก โอเคค่ะมองกล้องกลางให้พี่ด้วย และหลังจากนั้นมองกล้องตัวเองพร้อมไหมคะ ขอบคุณค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ ความเนิร์ดระดับ8บอกเลยว่ามี costume ส่วนตัวแน่ๆ ทำไม ขอมองกล้องกลางจัดท่าให้ยกนิ้วชี้ขึ้นมากัดเล็บนิดๆกัดเล็บเบาๆ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ ไปแล้วหุ่นดีแบบเหมือนนักกีฬา อ่ะมองกล้องกลางค่ะมองกล้องกลาง มองกล้องกลางก่อนเสื้อแดง เสร็จแล้วมองกล้องตัวเอง กล้องนู้นเหรอ ขอบคุณค่ะโอเค เรียบร้อยขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้องพีคปรบมือด้วย บูมฉันค่ะ บูมฉันค่ะ พร้อมมา เขาบอกว่าอยากกอดแบบไหนจัดไปเลยบูมไม่ว่า ทำไมต้องตั้งท่ากันอย่างนั้นล่ะ ขอบคุณค่ะมองกล้องด้วย เรียบร้อย เปลี่ยนเลย โอ้โหโอ้โหกล้องมาไกลกล้องมาไกล ขอบคุณค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ อะไรคะอะไรคะวันนี้วันที่2ไม่มีบอกหวยแล้วค่ะ นางคิดท่ามาแล้วนางคิดท่ามาแล้วไม่เอาขาไม่สั่นขาไม่สั่นลูกสาวขาไม่สั่น <laughs> คนต่อไปเชิญค่ะ บอกเลยปกติก็เขินอยู่แล้วเจอพิธีกรแซวเข้าไป หนักกว่าเดิม โอเคไหมคะโอ้เกาหลีมากๆจะทำหัวใจเป็นหัวใจที่สั่นระลิกมากๆเลยมือสั่นมือสั่น ใจเย็นใจเย็น หมดยังคะกล้องเซเลบครบไหมคะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะท่านต่อไป เอายังไงดีคะเอายังไงดีคะ โอ้ กล้องอยู่ไหนคะ อ๋อมีเลิฟเขาคิดของเขามาแล้ว ท่านต่อไปเชิญค่ะ มา มา เฮ้ย เอา ระวังค่ะระวังค่ะ มองกล้องกลางให้พี่ก่อนมองกล้องกลางให้พี่ก่อนนะคะพี่ตากล้องเสื้อแดงนะคะ เสร็จแล้วก็มองกล้องของตัวเองได้ค่ะ ดีงามสยามประเทศมากๆท่านต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ พยายามเลือกท่าการกอดให้เหมาะสมเพื่อป้องกันการโดนบังด้วยนะคะ มีแหม หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง หลายอย่างโอ้ยมีไขว้ขาด้วยไขว้ขาด้วย เขาเป็นเน็ตไอดอลนะพูดยาก ท่านต่อไปเชิญครับ ค่ะมองกล้องกลางพี่เสื้อแดงเสร็จแล้วมองกล้องตัวเองได้เลยค่ะ เป็นความดีงามของชีวิตที่ได้ขึ้นมากอดศิลปินพร้อมกับทำบุญในเวลาเดียวกัน ขอบพระคุณค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ โอ้โหซอยขาเป็นกิโมโนมาเลยโอ้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เป็นฝั่งสายแมนบ้าง โอ้โห เขารู้จักกันด้วยนั่นกอดคอเหมือนวันจบการศึกษาอีกแล้ว พีค เพื่อนเรียกเพื่อนเรียก ท่านต่อไปค่ะคนสุดท้ายโอ้ย บอกเลยว่ามีฐานะขึ้นคนเดียวหย่อนแบงค์พันค่ะคุณ ช่วยทำบุญเชิญค่ะ ถ่ายรูปมองพี่กล้องกลางก่อนกล้องกลาง และเดี๋ยวหลังจากนี้ใครที่รอกอดน้องการ KPN รอเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะน้องพีคกับน้องบูมเชิญค่ะ เหมือนเขาจะเป็นพ่อหมอแม่หมอ รู้ได้ยังไงว่าทีมงานอยากเห็นช็อตนี้เมื่อกี้ น้องพีคอยู่เดินมาแล้วมากอดเลยถูกไหม ไม่เอาพี่ไม่ชอบแบบนั้นเอาไม้ออกมา หันหน้าเข้าหากัน มองก่อนตามองตาก่อนมองตาก่อน ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย ขอบคุณมากมากเอาละค่ะและนี่คือศิลปินที่คุณรักค่ะปรบมือดังให้กับน้องพีคและน้องบูม ฝาก น้องพีคและน้องบูมจาก Make It Right ค่ะขอบคุณนะคะ ต่อไปถึง เวลาของน้องการจาก KPN สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญการเชิญค่ะ